อ๋อ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะ วันนี้ก็สิเบิ่งแมคโครอีกคลิปแล้วพี่น้องมาต่ออีกคลิป อ่า มาเบิ่งเนาะว่ามีแมคโครอันนี้รุ่นนี้รุ่นใดเนาะพี่น้อง เอา มาพามาเบิ่งกันเลยเนาะ อ่าผู้ใดหูจักก็คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้อง แมคโคร อ่า หูว่าเป็นรุ่นใดเนาะพี่น้อง อืมอะไรไม้เลย อ๋อแลนสองคันหนึ่งทีนี่ อ๋อ อืม
พอตายนะเด้อตาย
โอเคเสียกเมา
พอ เมื่อแกเชียร์มาใช่ว่า
เออ
จะท้ายสุดเลยนะ
แลนเดียวเลยเจ้าบาทเนี่ย
นี่นั่นร้อยแปดสิบครับ
โอ้แลนไม่บ้านน้ำแตงนี่แต่
ครับมันไกลครับมันไกล
โอ้ ร้อยแปดสิบเนาะพี่น้อง
ครับแรงบ้านเขาก็อยู่ร้อยเจ็ดสิบ
เออ เที่ยวละร้อยแปดสิบพี่น้อง แลนประมาณ สองโลสองโลครึ่งเนี่ยพี่น้องระยะเส้นทางเนาะ นี่ รอบนี้เราแก้เสียครับเองพี่น้อง ขับแล้วไปกับรถดำ ถึงจะ ตึงๆจังน้อยก็เฮ็ดงานได้พี่น้องท่านเนี่ย เอา เอามามันเรียนหลายคันเรียนสองคันหนึ่งเตี๋ย โอ้ เดี๋ยวจะพาไปมึงทางหน้าจังน้อยเนาะพี่น้อง เวลายามมันโจกดินมันเป็นยังไงเนาะ ไปมึง โอ้คนดำ โอ้หนทางพี่น้อง โอ้ ทางนี้กับมันสาพี่น้องเลย โอ้ อืม เป็นไงพี่น้องผู้ใดหูจักยี่ห้อแมคโครก็บอกหน่อยเด้อ ว่าเป็นของรุ่นใดเนาะ กะยามจกดินก็บ่ค่อยโหลดปานใดเด้พี่น้องก็ถือว่าเก่าก็ถือว่าดีพุ่นน่ะ อืม โอ้ อืม นี่แหละเขาว่า เก่าแต่แจ๋วเนาะพี่น้อง เก่าแต่แจ๋ว โอ้จักตักเราพี่น้องลืมนับว่างั้นก็ได้ เที่ยวละร้อยแปดสิบพี่น้องแล่นอยู่ประมาณสองกิโลครึ่ง ระยะเส้นทางเนาะแต่มันเป็น อ่าระยะครึ่งกิโลนี่เป็นถนนแดงเนาะพี่น้องออกไปเนี่ย ไปอีกประมาณสองโลนี่เป็นลาดยางทางดำเนาะพี่น้องก็ถือว่าถนนแล่นดีพี่น้อง อ่าก็ถือว่าดี กับเที่ยวละร้อยแปดสิบพี่น้อง อัดไปเต็มที่ พี่น้องวางไหนเที่ยวละร้อยแปดสิบกับแลนสองกิโลครึ่ง ห้าร้อยเมตรนี่เป็นประมาณหินแดงพี่น้อง อีกสองกิโลหลังนี่เป็นถนนดำ ครับ มันคุ้มบ่เที่ยวละร้อยแปดสิบพี่น้อง หรือแถวใดแลนราคาใดก็ อ่า คอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องว่ามันคือกันบ่เนาะแต่ละพื้นที่มันสิคือกันบ่พี่น้องมันสิใกล้เคียงกันบ่เนาะเวลาแลน แต่ละเที่ยวเนี่ย อืม อ่า เต็มแล้วพี่น้อง แก้เสียก เที่ยวนี้เถ้าแก่เสกครับเองแต่ขับแล้วก็ไปน้ำรถดำพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นรถดำสิหลายคันพี่น้องเพิ่นว่าสองคันว่าซั่น ไปแล้วเต็มแล้วฮิโน รถตลาด อ๋อ ไปแบบนิ่มๆถนนดีพี่น้อง แล่นบ่ไง อ่า คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายได้พี่น้อง พามาเมืองรถเกี่ยวแล้วเนาะ อ๋อ จากนาทีแล้วเนาะคลิปเนี่ย อืม ถอยมาอย่างอีกเนาะ อ๋อมีรถเข้ามาติ โอ้ เรียนกลับมาแล้วพี่น้อง กันไปว่างั้น เห็นบ่ โอ้ไว้แต่ละพี่น้อง ระยะสองกิโลแป๊บเดียวเนาะ พอถึงยี่สิบนาทีหม่องเทกับเทง่ายเนาะพี่น้อง ไปว่ากับดำตึมดำตึมเลยเนาะพี่น้อง อืม อืม ขับเองแลนเองนักเลงพอเนาะพี่น้อง <laughs> อืม อืม ก็ เอานับน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิใส่จักตักเนาะ อ่า อันนี้มันตักแรกครับพี่น้อง หนึ่งตัก แมคโครคันนี้ก็รู้สึกว่าเปิดประทุนสุดานเลยเนาะพี่น้องบ่ว่าได้เป็นด้านข้างด้านคนขับด้านหน้าสุดานเนาะพี่น้องเปิดประทุนหมดเลยเนาะ แมคโคร อาศัยแอร์ธรรมชาติเนาะคันนี้ เอา อันนี้ก็ตักที่สองเนาะพี่น้อง ยังไงตัว ทำไมอ่ะ ฮะ ไปยังคูณแท้บ่เหลือเด้ ฮะ แจก เอา นี่ก็ตักที่สามเนาะพี่น้อง ตักแล้วเนาะสามตักแล้วเนาะพี่น้อง นี่ตักที่สี่ อ่าผู้ใดเมืองเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าดวงจันทร์เครื่องเนาะพี่น้องอ่าเมืองไปน้ำกับโฆษณาช่องไปน้ำเนาะพี่น้องอ่าผู้ถ่ายคลิปก็อยาก เฮ็ดคลิปแล้วก็อยากมีผู้เมืองหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเออเพื่อจะได้เป็น กำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะเออ ผู้ใดเมืองแล้วก็บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ก็มัน อ่าโปรที่ห้าเนาะพี่น้องดิน โปรที่ห้า ว่างั้นเจ้าของนาเพิ่นก็มาเมืองเนาะพี่น้องอ่า ที่ติดกันนี่เนาะเพิ่นมาเมืองว่า โจกไปจังไดเนาะว่าซั่น อืม ไอ้ตู่เนาะเราก็อยู่นาใกล้ๆฝั่งตรงข้ามเนาะพี่น้องเราก็มาเมือง เอาอันนี้ก็มันโปรที่หกเนาะพี่น้อง อ่าข้าแต่บอกก็ทายบ่ทันเนาะโปรที่หกแต่ก็ผู้หลักกำลังเทอยู่ โปรที่หกแล้ว โอ้ อ่า นี่โปรที่เจ็ดเด้อพี่น้อง อืม อ่าโซเฟอร์รถดำบางเทียเพิ่นก็บ่ทันได้เก่งพอเนาะพี่น้องก็พอขับไปได้เนาะพอขุดขึ้นใส่รถได้เนาะพี่น้อง โซเฟอร์รถดำเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ เก่งปานใดเนาะกับกากแมคโครเพิ่นก็ อย่างที่เห็นแล้วพี่น้องแปดโปรแล้วเนาะพี่น้อง นี่โปรที่เก้าเนาะ โอ้ อืม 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 อ๋ออันนี้กับโปรที่เก่าเนาะพี่น้อง โอ้โปรนี่แบบหยัดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นะ อ่ากุ้งจีนี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องว่าขนาดใหญ่ส่ำใด ผู้ถ่ายคลิปก็บ่ค่อยฮู้จักเนาะพี่น้องก็บ่ได้สันทัดเลี้ยงแมคโครปานใดเนาะ อ่ามีแค่ พื้นฐานเนาะพี่น้องก็บ่ได้เก่งอิหยังมากมายเนาะ ก็บ่ได้ฮู้ว่าโปรมันนี่ขนาดส่ำใดเนาะพี่น้องเอา อ่าสรุปแล้วเที่ยวหนึงมันใช้เก้าโปรเด้อพี่น้อง อ่าผู้เล่นแมคโครก็ไปคำนวณเอาเนาะว่า โปรนี่มันจะคิ้วจะคิ้วเนาะพี่น้องก็เหลียวมึงลักษณะ นั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ยี่ห้อรถ แมคโครเพิ่นเนาะ โอ้ยกล้องไปใส่เนาะนี่เนาะพี่น้องยี่ห้อแมคโครเนาะ บ่ฮู้ว่า อืม เต็มอีกเที่ยวหนึงแล้วพี่น้อง เอา ให้มึงเพิ่นออกตัวกันนะพี่น้อง โอ้ทางยางกับหกพี่น้องเอ้ย เออ ไปแล้ว ถนนดีๆแล่นเอาข้าวเดียวพี่น้อง เที่ยวละร้อยแปดสิบบาทกับดินเก้าโปเนาะพี่น้อง อ๋อพี่น้องว่าจังใดได้หน่อยหรือได้หลาย ระยะทางสองกิโลเครื่องพี่น้อง ถนนหินแดงนี่ประมาณห้าร้อยเมตรอีกสองกิโลนี่เป็น อ่าถนนดำเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะ อ๋อโอ้ยหยาหก อ๋อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะ ก็สิได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ก็สิรอพุ่นละ รถดำสงสัยมีแล่นสองคันพี่น้องโอ้ย แล่นไกลๆ เอาคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเอาคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เนาะเอายังไงก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเอ้ยดวงจันทร์เครื่องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอลาคำว่าสวัสดีครับ โอ้บรรยากาศตรงนั้นพี่น้อง